สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark ในคลิปสั้นๆ แกงส้มแปะซะ เมนู ผักหลากหลายชนิดมากๆเลยจ้า ผักมีอะไรบ้างก็แครอทหัวไชเท้า ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผัก กระหล่ำปีขาว กระหล่ำปีม่วง ถั่ว แล้วก็ใส่รสส้มนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำมะขาม น้ำมะนาว แล้วก็แอปเปิลค่ะ บวกกับมะเขือเทศจากสวนนะคะ หลากหลายมากๆเลย ปลาทูทอดค่ะ แปะซะปลาทู ปลาทูนี่เป็นปลาทูแช่แข็งนะคะ พอเอามาละลายปั๊บมันก็เละแบบนี้เลยค่ะทุกคนทอดออกมาสีไม่สวยนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าแกงส้ม ถ้าพี่ๆน้องๆได้ชิมแล้ว ต้องบอกคำเดียวเลยว่าอร่อยรสชาติจัดจ้านนะคะ น้ำแกงข้นปรุงด้วย โขลก ด้วยกะปิไม่มีปลาร้านะคะ แต่ว่าเป็นกะปิกับปลากระป๋องโขลกค่ะ หืมหอม กลืนน้ำลาย หอมด้วยกระชาย สองสาม นมนะคะ มาทานด้วยกันจ้า